สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่จะพาคุณไปดูไอเดียใหม่ๆในการนำเสนอคอนโด ที่ออกแบบระบบการขายโดยบริษัท DEC Media ค่ะ เริ่มจาก Location Search ค่ะ ที่เขานะคะดีไซน์เป็นจอเหมาะกับโปรเจกต์ที่เน้น Location มาก ๆ ค่ะ โดยจะเป็นจอ Touch Screen นะคะขนาด หกสิบ นิ้ว ฝังอยู่ในโต๊ะแบบนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งเรานะคะก็สามารถเลือกมุมมองต่างๆ ได้ค่ะ อย่างเช่นว่า ถ้าอยากจะรู้ว่าอนาคตนะคะประเทศไทยของเราเนี่ยมีส่วนต่อขยายการคมนาคมแบบไหนที่เชื่อมโยงกับโครงการ ก็สามารถคลิกดูได้เลยค่ะหรืออยากจะ close up ดูสถานที่สำคัญใกล้ๆ ก็สามารถคลิกดูได้เช่นกันค่ะ ต่อมานะคะถือเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็ว่าได้ค่ะกับ Special Feature ที่เหมาะสำหรับคอนโดนะคะที่มีฟีเจอร์พิเศษพิเศษค่ะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยคุณเซลล์นะคะอาจจะอธิบายคลาดเคลื่อนไปบ้างค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเรามี Special Feature ตัวนี้แล้วเนี่ยจะทำให้เรานะคะเห็นภาพในแบบกราฟิก สาม มิติเข้าใจง่ายแล้วก็ดูดีแบบนี้นั่นเองค่ะ อย่างเช่นนะคะคอนโดนี้ค่ะเขามีน้ำสะอาดให้ดื่มฟรีได้นะคะจากทุกๆห้องเลยค่ะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะสามารถมองเห็นขบวนการต่างๆ เริ่มตั้งแต่การเก็บน้ำนะคะ ไหลลงมาเรื่อยๆ กระจายไปยังห้องในชั้นต่างๆ เราก็จะได้เห็นกระบวนการนะคะว่าผ่าน carbon filter หรือว่าตัวกรองทำความสะอาดน้ำนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วน้ำสะอาดๆเนี่ยก็จะถูกส่งต่อนะคะไปยังก๊อกพิเศษที่ติดตั้งเอาไว้ในแต่ละห้องของคุณนั่นเองค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะเรียกว่าบริเวณ closed sale area ค่ะ เอาไว้สำหรับสรุปข้อมูลทั้งหมดให้กับลูกค้าค่ะ ซึ่งเรานะคะสามารถดูรูปจากแกลเลอรี่ ดูหนังแอนิเมชันโครงการ รวมไปถึงดู layout ของห้องต่างๆ ก็ได้ค่ะ แถมยังสามารถเปรียบเทียบพื้นที่ของแต่ละห้องได้อีกด้วยนะคะทำให้ช่วยปิดการขายได้ง่าย แล้วก็เร็วขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ ถ้าคุณนะคะกำลังมองหาวิธีการขายคอนโดแบบใหม่ๆ ที่ดูทันสมัย แล้วช่วยให้คุณเนี่ยสามารถปิดการขายได้เร็วขึ้นแล้วก็ทาง DEC Media สามารถช่วยคุณได้ค่ะ
จัดรายการมาทั้งวันนะครับแต่เราก็ลุยต่อได้เพราะว่าเจออากาศร้อนๆของเมืองไทยนะครับถ้าเกิดมีนี่นะครับมีต้นหญ้าเขียวๆนะครับมีต้นไม้สวยๆนะครับหรือว่ามีสระว่ายน้ำให้เราได้มองเห็นนะครับโอ้โหแค่นี้ก็สบายใจแล้วนะครับ
ครับ ใช่แล้วครับ อืม ผ่อนคลายไปได้เยอะทีเดียวนะครับอิคคิวพูดอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าไปเดินเล่นแถวคลับเฮาส์มา
ถูกต้องครับ ใช่ครับผมแหมเดี๋ยวเสร็จรายการแล้วจะไปฟิตเนสซะหน่อยนะฮะเดี๋ยวเหงื่อออกนะก็สบายเลยนะฮะ
ครับ ที่นี่คลับเฮาส์ใหญ่มากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับพี่ตุ้มครับ
ใครมาเนี่ยบอกว่าติดใจทั้งแบบว่าสระว่ายน้ำที่มันเชื่อมกับทะเลสาบโอ้ยตรงนี้เป็นมุมที่สวยงามมาก
ครับ ครับ
มีน้ำพุด้วยนะครับเรียกได้ว่าจินตนาการแล้วก็เนรมิตเอาไว้ได้เนี่ยสวยงาม
ใช่ครับ
อยากให้คุณผู้ชมมาเห็นจริงๆเลยนะครับ
ครับผม
มาพูดถึงหนังสือวันนี้ดีกว่านะครับ
นี่ครับ
Inspiration Library นะครับ เล่มแรกของผมนี่แหมพูดถึงหมู่บ้านก็ต้องมาดูเกี่ยวกับการตกแต่งบ้างนะครับ ที่นี่เนี่ยเป็น
นี่นะครับ
Oriental Style เลย Modern Oriental ใช่ไหมครับ
ครับพี่ตุ้มครับ
มีด้วยนะครับ เป็น Oriental Warm with Style นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าทวีปเอเชียเนี่ยเต็มไปด้วยศิลปะวัฒนธรรมที่น่าสนใจนะครับซึ่งถ่ายทอดผ่านสถาปัตยกรรมอันเรียบง่ายนะครับ
ครับ
แต่แฝงด้วยรายละเอียดและปรัชญาที่ลึกซึ้งทีเดียวเนี่ยเห็นไหมอ่า
นี่นะครับแม่
ที่นี่เลยนะฮะ ลายสวยมากนะครับ ผู้ชมสามารถดูรูปแบบแล้วก็ของประดับตกแต่งเนี่ยนำไปตกแต่งที่บ้านตัวเองเองก็ได้นะครับสวยงามมากทีเดียวนะครับ
ครับ อืม
ของ อี คิว นะครับ
นี่นะครับผมขอนี่เลยนะครับแนะนำอ่าเรียกว่าเป็นดีไซเนอร์คนเท่ๆแบบนี้นะครับออกแบบมาจาก
โอ้ทายเลยเจอเกนเบย์ใช่ไหมอ่า
นี่อ้าวพี่ตุ้มครับนี่ครับเจอร์เกนเบย์นะครับที่เอ่อกำกับนะครับอาร์มาเกดดอนนั่นเองนะ
ไม่ใช่
นั่นมันไมเคิลเบย์นะครับแต่ว่าคนนี้นะครับเรียกว่าความเด็ดเนี่ยไม่แพ้กันเลยนะครับออกแบบเฟอร์นิเจอร์แบบว่าแนวออกหลุดๆหน่อยแต่ว่าดูแล้วเนี่ยก็คิดได้ไงนะฮะอย่างนี้นะครับก็
เบคอนเบย์ ครับ อ่า ไอ้ท่อนท่อนซุงนี่สวยสวยเออ
ท่อนซุงนะฮะ ผมนึกว่าร้านอาหารบ้านต้นซุงคือใช้ท่อนซุงทั้งท่อนเลยนะครับมาทำเป็นเก้าอี้นะครับให้นั่งกันนะฮะ
ไม่ ใช้พนักพิงแบบคลาสสิกนะครับมาผสมผสานกับเก้าอี้ที่เป็นเบาะนั่งแบบธรรมชาตินั่นเองนะครับ
ครับ ถูกต้องนะครับหรือตัวนี้ครับผมเป็นเก้าอี้ไฟฟ้านะครับสำสำหรับอาจจะเป็นของคนป่วยก็ได้หรือว่าคนธรรมดาที่แบบว่าอยากจะเรียกว่าดูไฮเทคหน่อยนะฮะไปไหนไม่ต้องเดินเลยนะครับ
แหม อี คิว เนี่ยเอาของไฮเทคมาแล้วนะครับผมเนี่ยครับเอาโชว์บ้างดีกว่าครับจาก
ครับ
Living อี ที ซี นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปที่อิตาลีนะครับที่เมืองมิลานนะครับพูดถึงตรงนี้ทายได้แล้วใช่ไหมครับว่ามิลานแฟร์แน่นอนนะครับเป็นงาน
ครับ
Euro Luci นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับงานนี้เนี่ยอัดแน่นไปด้วยการใช้ไฟนะครับ
นี่นะครับ อือฮึ
ออกแบบดวงโคมนะครับหรือไม่แต่ลักษณะของการจัดแสงสีต่างๆนะครับทายซิว่าไฟประเภทอะไรเป็นพระเอกอยู่ตอนนี้
ครับ อ่า แอล อี ดี เปล่าครับ
แอล อี ดี อยู่นั่นเองนะครับจะเรียกว่าแอล
โอ้โฮกำลังบูมมากนะครับ
อี ดี นี่เขาเรียกว่าเป็นหลอดไฟของโลกอนาคตทีเดียวนะครับอันนี้พี่ตุ้มชอบมากเลย
ใช่ครับ
อี คิว เขาแยกผนังเนี่ยเป็นสามสีเขียวแดงน้ำเงิน
นี่ ครับ อะฮะ
แล้วพอ อี คิว ฉายแสงเข้าไป
ครับ
ในความเข้มแสงที่แตกต่างทำให้ภาพที่อยู่ในผนังเนี่ยสามารถเห็นภาพที่เปลี่ยนแปลงไปได้
โอ้โฮ นี่แหละครับง่ายๆเลยนะฮะแบบนี้ถ้าเราเอามาแต่งแบบพวกร้านอาหารหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ต้องอะไรเยอะคือเปลี่ยนได้ทุกวันเลยทีเดียวนะครับ
นะฮะ เรียกได้ว่าสร้างบรรยากาศได้ด้วยแสงที่สวยนะครับ
ครับผมนี่นะฮะเรียกว่าไปหาอ่านกันได้นะครับทั้งสามเล่มของเรานะครับนี่คือ iDesign นะครับเอาละวันนี้หมดเวลาแล้วครับพี่ตุ้มครับแต่ว่าใครที่สนใจนะครับโครงการต่างๆของ
ครับ
เอ พี นะครับก็สามารถจะเข้าไปดูได้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ พี ไทย ดอท คอม นะครับนี่นี่แหละครับเสื้อผ้าสวยๆของเรานะครับจาก Issue นะครับไทยดีไซเนอร์เท่ๆนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็โครงการสวยๆแบบนี้ครับพี่ตุ้มครับอลังการมากครับพี่ตุ้มครับนี่เลยครับ
ครับ
The City พระราม ห้า ราชพฤกษ์ 2 นะครับจาก เอ พี ครับ
และสำหรับวันนี้นะครับ เราสองคนลาไปก่อน พบกับพวกเราได้ใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ